การสร้างรายได้ไม่พร้อมใช้งานในประเทศของคุณ ถ้าเราเจอข้อความแบบนี้แล้วเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ จะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร เดี๋ยวไปดูได้เลยครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรร ปั้น YouTube ไปดูวิธีการแก้ไขกันได้เลยนะครับ พี่น้องทำยังไงเอ่ยนะครับ ให้เรานะครับไปที่หลังบ้านของ YouTube นั่นเองนะครับ เริ่มต้น พี่น้องก็ไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ค้นหาด้วยคำว่า YouTube Studio แล้วก็จะเจอเว็บไซต์ที่ชื่อว่า studio dot youtube dot com นะครับ ตรงนี้พี่น้องให้กดค้างนะครับผมนะกดค้างแล้ว แล้วก็ให้เลือกคำว่าเปิดในแท็บใหม่ในกลุ่มได้เลยนะครับ ห้ามจิ้มไปเลยเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าจิ้มไปเลยมันจะวิ่งเข้าแอป YouTube Studio ซึ่งไม่ใช่หลังบ้านที่เราจะแก้ไขได้นะครับ เมื่อเราทำแบบนี้แล้วนะครับ บางครั้งเนี่ยถ้าเป็นระบบ Android นะครับ อาจจะขึ้นรูปทางด้านซ้ายมือนะครับ ให้เราดูข้างใต้คำว่า continue to studio กดได้เลยนะครับ อย่ากดปุ่มสีฟ้าเด็ดขาดนะครับ อันนี้จะวิ่งเข้าแอปนะ หรือถ้าเป็น iOS นะครับผม ก็มีโอกาสที่จะขึ้นทางด้านขวามือนะครับผม นะรูปทางด้านขวามือให้เราจิ้มไปที่คำว่าข้ามไปยัง YouTube Studio ได้เลยนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะวิ่งเข้ามาที่หลังบ้านของ YouTube นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายมือนะ ให้พี่น้องเอานิ้วเลื่อนลงมาจนสุดเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาจนสุดเลยนะ เห็นรูปฟันเฟืองที่มีคำว่าการตั้งค่านะครับ พี่น้องก็ไปตั้งค่าตามผมได้เลยนะครับผม เมื่อตั้งค่านะครับ กดเข้าไปแล้วปึ๊บ มันจะมีคำว่าช่องนะครับ ในแถบที่สองนะ กดที่คำว่าช่อง แล้วก็กดที่คำว่าข้อมูลพื้นฐาน ตรงนี้นะครับ ประเทศที่พำนักเนี่ยถ้าเราไม่ได้กำหนดว่าเป็นประเทศอะไร ก็จะเจอปัญหาแบบเมื่อกี้นี่นั่นแหละครับ ก็คือการสร้างรายได้ไม่พร้อมใช้งานในประเทศของคุณ เราก็เลือกเป็นประเทศไทยได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่พี่น้องอย่าเพิ่งปิดคลิปทิ้งนะครับ เผื่อว่าพี่น้องท่านไหนเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยอาจจะอยู่ต่างประเทศ หรือว่าอยู่ต่างประเทศแล้วเนี่ยจะวางแผนกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ เราควรจะเลือกประเทศอะไรดีนะครับ ในตอนที่เราเนี่ย ทำการสมัคร Google AdSense นะครับเพื่อเปิดสร้างรายได้นะครับผมนะอันนี้ต้องขอเท้าความนิดนึงก็คือว่าไอ้เจ้าตัวประเทศตรงนี้นั่นแหละครับผมหน้านี้นะเราสามารถแก้ไขได้นะครับผมแต่เวลาที่เราสมัครเปิดสร้างรายได้ด้วย Google AdSense แล้วเนี่ยในขั้นตอนที่สองนะครับผมตรงนี้เขาจะถามเราว่าให้เราเนี่ยเลือกประเทศนะครับผมตรงนี้เนี่ยถ้าเราเลือกประเทศแล้วแล้วสมัครไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนประเทศได้แล้วนะครับผมนะซึ่งผลที่ตามมาก็คือเราเลือกประเทศไหนบัญชีธนาคารก็จะต้องอยู่ประเทศนั้นนะครับเช่นผมเลือกประเทศอินโดนีเซียนะครับผมก็ต้องไปเปิดบัญชีธนาคารที่อินโดนีเซียถึงจะรับเงินได้นะนะครับและเวลากรอกภาษีเนี่ยก็ต้องไปกรอกด้วยเอกสารของอินโดนีเซียนั่นเองนะครับผมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องท่านไหนที่จะวางแผนรับเงินอย่างไรครับผมให้คิดดีๆก่อนนะว่าเราจะกรอกประเทศไหนนะครับจะกรอกเป็นประเทศไทยหรืออย่างไรส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเราจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศแต่ว่าญาติโกโหติโกเอ้ยโหติกาเราอยู่ที่ประเทศไทยก็เลือกประเทศไทยก็ได้เลยนะนะแล้วเราก็สามารถเปิดบัญชีที่ประเทศไทยรับเงินไปก่อนได้เลยไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมตรงนี้พี่น้องก็จะต้องระวังดีๆด้วยนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากไว้ก็คือถ้าเราเชื่อมั่นว่าทำได้ต่อให้ต้องย้ายภูเขาถมทะเลในที่สุดก็สำเร็จจนได้นะครับแต่ถ้าใจเราคิดว่าทำไม่ได้เนี่ยแม้จะง่ายแค่พลิกฝ่ามือก็ยังจะไม่มีวันประสบความสำเร็จนั่นเองอันนี้เป็นคำพูดของดอกเตอร์ซุนยัตเซนนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็อยากจะฝากพี่น้องไว้นะครับนะผมว่าสำคัญที่สุดในการทำไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรืออะไรก็แล้วแต่ในโลกออนไลน์หรือในโลกแห่งความเป็นจริงทุกอย่างนะครับสำคัญอันดับแรกก็คือเรื่องของ mindset นั่นเองถ้าเราคิดว่าเราทำได้ยังไงมันก็จะหาวิธีทางทำจนได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าทำไม่ได้อย่างที่ดอกเตอร์สุนยัตเซนบอกก็คือแค่พลิกฝ่ามือเราก็จะคิดว่ามันทำไม่ได้นั่นเองนะครับยังไงพี่น้องท่านไหนที่ยังไม่ผ่านกฎการหารายได้อย่างไรให้เราคิดอยู่เสมอมั่นใจว่าเราทำได้และเราก็ขยันฝึกมันอดทนนะครับในการเรียนรู้แล้วก็ลุยต่อไปเรื่อยๆรับรองว่าเราจะผ่านกฎแล้วก็มีรายได้แน่นอนนะครับขอบคุณมากครับลงมือเฮ็ด